การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ด้วยเทคนิคแบบนี้ ดอกจะบานเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆทุกวันเลยค่ะ เก็บกักจุลินทรีย์ให้อยู่ในดินได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ดินปลูกที่เป็นดินเก่า ดินเดิม ดินที่เคยปลูกต้นไม้อื่นๆมาก่อน ลักษณะของดินปลูกที่ดีจะต้องเป็นดินร่วน ทุกท่านผู้ชมอย่านิ่งนอนใจค่ะ ถ้าปลูกแพรเซี่ยงไฮ้แล้วไม่ออกดอก รีบแก้ไขด่วนๆเลยค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านสอบถามต้นเข้ามาว่าทำไมแพรเซี่ยงไฮ้ที่ปลูกไว้ที่บ้านไม่ออกดอก ซึ่งอากาศช่วงนี้แหละที่ดอกไม้แทบทุกชนิดเหมาะกับการออกดอก วันนี้ต้นมีคำตอบและเทคนิคการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้สำหรับทุกท่านที่ต้องการให้แพรเซี่ยงไฮ้ที่ท่านปลูกไว้ที่บ้านออกดอกพรึบทันทีหลังจากที่มีการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ดังนั้นเทคนิคการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในคลิปที่ต้นจะแชร์ดังต่อไปนี้ จึงเหมาะกับทุกท่านผู้ชมที่มีใจร้อนอยากจะเห็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้หลังจากที่ทำการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในเวลาอันรวดเร็ว โดยเริ่มจากถ้าแพรเซี่ยงไฮ้ไม่ออกดอก วิธีการแก้ไขก็ทำง่ายๆเลยค่ะ ให้ทำการรื้อแพรเซี่ยงไฮ้เดิมที่ปลูกอยู่ แล้วทำการปลูกใหม่ค่ะ ทุกท่านผู้ชมก็ทราบดีอยู่แล้วว่าการปลูกต้นไม้ทุกชนิด สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปลูกนั่นก็คือ ดินปลูก การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในคลิปนี้ ต้นจะนำดินปลูกที่เป็นดินเก่า ดินเดิม ดินที่เคยปลูกต้นไม้อื่นๆมาก่อน มาใช้ปลูกในครั้งนี้ ส่วนผสมดินปลูก 1. ดินเดิมหรือดินเก่านำดินเดิมหรือดินเก่าไปตากแดดให้แห้งเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ ลักษณะของดินปลูกที่ดีจะต้องเป็นดินร่วนระบายน้ำได้ดี รวมถึงดินนั้นๆจะต้องมีสารอาหารและแร่ธาตุที่พืชต้องการอย่างครบถ้วนเลยค่ะ ส่วนผสมที่2นั่นก็คือถ่านค่ะ ให้นำถ่านมาทุบให้ละเอียดจะใช้วิธีไหนก็ได้ ไม่ว่าจะนำถ่านมาใส่ถุงแล้วทุบให้ละเอียด หรือวิธีอื่นๆที่ทุกท่านผู้ชมสะดวกก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งถ่านนี่แหละค่ะเป็นการเติมสารอาหารและแร่ธาตุที่พืชต้องการให้กับดินปลูก มีธาตุโพแทสเซียม ธาตุคาร์บอน ธาตุแคลเซียม จะช่วยให้ต้นไม้ทุกชนิดโตเร็วใบสวยรักษาความชื้นในดินทำให้ดินร่วนซุย ป้องกันโรครากเน่า โคนเน่า เชื้อโรคเชื้อรา แถมยังไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ นอกจากนี้ถ่านสามารถเก็บกักจุลินทรีย์ให้อยู่ในดินได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ เมื่อถ่านละเอียดดีแล้วให้นำมาคลุกเคล้ากับดินเก่าดินเดิมที่ผ่านการตากแดดจนแห้ง จากนั้นรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำไว้1คืน ล้างออกด้วยน้ำสะอาดก่อนนำมาใช้ค่ะ เติมดินปลูกที่มีส่วนผสมของถ่านบดละเอียดลงไปในกระถางพอประมาณ แต่ไม่ต้องเต็มกระถางค่ะ นอกจากถ่านบดละเอียดแล้ว เรายังมีส่วนผสมที่ 3 นั่นก็คือ น้ำซาวข้าว มีน้อยใช้น้อย มีมากสามารถที่จะใช้มากได้เลยค่ะ ในน้ำซาวข้าวจะมีธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุทองแดง และธาตุเหล็ก รวมถึงมีธาตุอื่นๆอีกมากมาย เมื่อเตรียมดินปลูกเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนการปลูก ให้ตัดกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้ประมาณ 2-3 นิ้ว ปักชำลงไปในดินปลูกที่เตรียมไว้ค่ะ ต้นเองจะชอบปักชำลงไปแบบถี่ๆ ด้วยจุดประสงค์อยากให้แพรเซี่ยงไฮ้ออกดอกเรียงกันแบบแน่นๆ ยิ่งออกดอกแน่นๆ เยอะๆ ก็ยิ่งสวยค่ะ สิ่งที่สำคัญในการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในวันนี้ กิ่งที่จะนำมาปักชำจะต้องเป็นกิ่งที่มีดอกตูมกำลังจะบานค่ะ กระถางที่2ของการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ก็เช่นกัน ต้นลื้อแพรเซี่ยงไฮ้ที่ไม่ออกดอก โดนเพลี้ยแป้งทำลายมาตัดกิ่งที่มีเฉพาะดอกตูม ซึ่งดอกตูมเองก็มีขนาดเล็กมากมาปักชำใหม่ ทุกท่านผู้ชมอย่านิ่งนอนใจค่ะ ถ้าปลูกแพรเซี่ยงไฮ้แล้วไม่ออกดอก รีบแก้ไขด่วนๆเลยค่ะ หลังจากที่ทำการแก้ไขปัญหาแพรเซี่ยงไฮ้ไม่ออกดอกเสร็จแล้ว ให้ทำการรดน้ำให้ชุ่ม ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่ม 1-2 วัน แล้วนำกระถางแพรเซี่ยงไฮ้ไปวางในที่ที่มีแสงแดดได้เลยค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ในการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้แบบออกดอกทันทีหลังจากที่ทำการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ เทคนิคการปลูกแบบนี้เหมาะสำหรับทุกท่านผู้ชมที่รักการปลูกและต้องการที่จะเชยชมดอกของแพรเซี่ยงไฮ้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ด้วยเทคนิคแบบนี้ ดอกจะบานเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆทุกวันเลยค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างสำหรับการปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เราจะต้องวางกระถางปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในสถานที่ที่มีแสงแดดส่องทั้งวัน จึงจะทำให้แพรเซี่ยงไฮ้ออกดอกดกกัดสีสวยงามค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ต้นหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านผู้ชมที่รักการปลูกต้นไม้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ